กดแชร์ใหม่ สวัสดีครับสวัสดี ขณะนี้ครับ เรามา เหตุนะครับเหตุไฟไหม้นะครับเหตุเพลิงไหม้นะครับ พื้นที่ชุมชน เตาปูนนะครับนนทบุรีนะครับ เป็นเหตุเพลิงไหม้นะครับ เป็นชุมชนนะครับละแวกพื้นที่เตาปูนครับเป็นเหตุ ต้นเพลิงไหม้มาจากโรงงานนะครับต้นเพลิงไหม้มาจากโรงงานนะครับ ขณะนี้มีรถยนต์เสียหายได้รับความเสียหายครับจำนวน3คันนะครับรถยนต์เพลิงไหม้ไปแล้วนะครับ ก็ เบื้องต้นไหม้โรงงานนะครับแต่ว่ารอบๆนี่เป็นบริเวณชุมชนหมดเลยนะครับ เป็นชุมชนนะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่ อาสาหน่วยต่างๆนะครับ กำลังใช้ความพยายามนะครับควบคุมเพลิงนะครับ เพื่อไม่ให้ลุกลามไปติดบ้านเรือนประชาชนนะครับ ก็ขณะนี้ทั้ง เจ้าที่ ดับเพลิงนะครับแล้วก็อาสาหลายๆหน่วยงานนะครับกำลัง ช่วยกันนะครับ ควบคุมเพลิงนะครับ ดับไฟให้ได้นะครับเพื่อไม่ให้ลุกลามไปบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็ขณะนี้มี อาสานะครับอาสานะครับ แจ้งว่าขณะนี้ ไฟยังไม่ตัดนะครับเมื่อกี้มีชาวบ้านถูกไฟช็อตไปแล้วครับหนึ่งคนนะครับ ก็ขณะนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็อาสาหลายๆหน่วยงานนะครับ ก็ กำลังพยายาม ควบคุมเพลิงนะครับไม่ให้ลุกลามไปติดบ้านเรือนประชาชนนะครับ ก็ด้านหน้าผมก็ได้มีรถกระบะหนึ่งคันนะครับกระบะหนึ่งคันครับก็ได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นรถกระบะที่ไฟไหม้ไปแล้วนะครับ ขณะนี้ไฟยังคงลุกลามอย่างต่อเนื่องนะครับ ไฟยังคงลุกลามอย่างต่อเนื่องนะครับ
ฟ้าไฟยังไม่ได้ตัดนะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็อาสานะครับ ทุกๆหน่วยงานนะครับที่ ช่วยกัน พยายามช่วยกันนะครับควบคุมเพลิงนะครับเนื่องจากพื้นที่บริเวณโดยรอบโรงงานนี้เป็นชุมชนทั้งหมดนะครับ เป็นชุมชนทั้งหมดนะครับ ก็ตอนนี้เท่าที่ผมดูด้วยสายตานะครับก็ ขณะนี้แสงเพลิงก็ลดน้อยลงแล้วนะครับ แสงเพลิงเริ่มลดน้อยลงแล้วนะครับ นี่เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็อาสานะครับหลายๆหน่วยงานนะครับช่วยกันนะครับเพื่อไม่ให้ลุกลามไปติด บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
แต่เรียนมาประกันได้เลย
แต่เลี้ยงในเปเล้งเลยครับเปเล้งข้าวเลย กับเปเล้งเอาเราอยู่ มันการตักจานกับเราช่วยเรากับเปเล้งทำเองทำเองกาย เปเล้งเองกาย
พื้นที่โดยรอบนี่เป็นบ้านเรือนประชาชนหมดเลยนะครับ
ตาเขาได้เก็บหาย
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับ ให้เจ้าหน้าที่ด้วยครับ ก็ เจ้าหน้าที่แล้วก็อาสานะครับทั้งดับเพลิงแล้วก็ทั้งกู้ภัยนะครับ ขณะนี้กำลังใช้ความพยายามควบคุมเพลิงนะครับ
ครับสวัสดีเริ่มต้น ขณะนี้แสงเพลิงอยู่ระดับ2แสงเพลิงอยู่ในระดับ 2พระประแดง
มาจากไหนนี่ อ๋อ
แต่ฟังทางด้านที่สองก็ติดในขณะนี้ริมคลอง ไม่ลุกลามไม่ติดต่อสัญญาณและค่อยเริ่มไหม้แต่ยังมีแสงเพลิง ในขณะนี้
ถูกต้องครับถูกต้อง
ก็
พี่ก๊อฟอยู่ไหน
ฮะ
พี่ก๊อฟอยู่ไหนอ๋อไปงาน
ไปงานมา
ว่าต่อข้อความประเดียน
รถเสียหายไป3 คันนะ
ประเดียน
มาใครเนี่ย
มาคนเดียว
ออกมาคนเดียว
กำลังจะออกมาว่าสี่ไงแจ้งเท่าไหร่
ถ้าลามไปในงานใหญ่นะ บ้านติดกันหมดเลย
บ้านใครพี่
ข้างหลังเป็นชุมชนหมดเลยนะพี่
มันไหม้จากโรงไอ้นี่นี่เหรอ
นี่ไงเออใช่ไม่มีลามไหม ก็ขณะนี้แสงเพลิงก็ลดน้อยลงนะครับ เป็น ไฟไหม้ครับพื้นที่นะครับเตาปูนนะครับเป็นเตาปูนนะครับพื้นที่เตาปูนนนทบุรีนะครับ ตอนนี้ครับพี่เล็กฝันเด่นนะครับก็ ลงพื้นที่นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ เจ้าหน้าที่ ดับเพลิงแล้วก็อาสากู้ชีพกู้ภัยด้วยนะครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังใช้ความพยายามควบคุมเพลิงครับเพื่อไม่ให้ลุกลามต่อไป บ้านเรือนนะครับ